สวัสดีครับ โรงเรียนวัดน้ำพุสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ชั้นประถมวัยปีที่ 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนระดับชั้น ประถมวัยจำนวน 25 คน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 97 คน และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาจำนวน 58 คน รวมนักเรียนทั้งหมด 180 คน ข้าราชการครูจำนวน 12 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 5 คน เวลาผมทำกิจกรรมหน้าเสาธงในตอนเช้า ถ้าวันไหนโชคไม่ดีก็ต้องเจอความร้อนที่ต้องอดทนทั้งครูและนักเรียน หน้าฝนไม่ต้องพูดเลยครับ ต้องเข้าแถวใต้อาคารตลอดเวลา ส่วนกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ก็หนีไม่รอดหรอกครับ เพราะยังไงก็ต้องเจอกับแสงแดด แต่คุณครูก็พยายามแก้ปัญหาให้พวกผมเรียนใต้ร่มไม้ แต่ผมคิดว่า ถ้าพี่ๆศิษย์เก่าผู้ใหญ่ใจดีเมตตาผมสร้าง โดมให้คงจะเป็นสิ่งล้ำค่ามากๆเลยครับ อาคารเรียนของพวกผมดูภายนอกอาจจะไม่น่าสงสารอะไรหรอกครับ แต่ถ้าดูกันจริงๆนะฝ้าก็แตกหลังคาก็รั่ว สีก็ร่อน ห้องพยาบาลก็ไม่สมบูรณ์ ห้องคอมพิวเตอร์ก็ไม่เพียงพอ เมตตาพวกผมด้วยนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลาย ด้วย การนำของท่านผู้อำนวยการรัตดาเพ็งผล ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดน้ำพุที่เห็นความสำคัญของพวกผม อยากให้พวกผมเป็นคนดี มีความรู้ มีคุณธรรม เป็นที่ชื่นชมของสังคม จึงจัดผ้าป่าการศึกษาในวันเสาร์ที่ 30 มกราคม พ.ศ. 2564 ครับ พี่ๆศิษย์เก่า ผู้ใหญ่ใจดีที่มีความเมตตา มีจิตมีใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สามารถโอนได้ที่ธนาคารออมสิน บัญชีเลขที่ 020067609238 โรงเรียนวัดน้ำพุ คนละเล็กคนละน้อยตามกำลังศรัทธา ก็เป็นประโยชน์ล้ำค่าที่ช่วยสนับสนุนการเรียนการสอนของพวกผมได้แล้วครับ